มีอะไรจ๊ะ
วันนี้วันเกิดค่ะหลวงพ่อมาขอพร แล้วก็ขอขอหลวงพ่อปั๊มกระดาษเนี่ยค่ะไทเสียงเหล่ากรุงให้ด้วยสามใบ
เหรอ ให้กี่ใบจ๊ะ
สามใบค่ะ
สามใบใช่ไหมเออได้
พ่อมีมีขีดไหม
เมื่อก่อนเขียนฮูเธอไปซื้อกระดาษมาเหรอ
ค่ะ
เออดีเลย
ฝากแม่แพนด้าถวายหลวงพ่อแล้ว
ตั้งนานแล้วนี่อันเนี้ย
ใช่ใช่ หนูจะไปติดประตูบ้านค่ะหลวงพ่อ
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ตรงนี้พายุเข้า
สุราษฎร์เหรอ อ๋อเหรอ วันเกิดใครนะ
วันเกิดหนูค่ะวันนี้
วันเธอเธอ
หนูเป็นภูมิแพ้หายเพราะไทเสียงเหล่ากรุงค่ะหลวงพ่อ
เธอ
ใช่ค่ะ
เธอไปเกี่ยวกับอะไรอากง
คราวที่แล้วหนูมามาสื่อกรรมนี่รอบรอบสอง
ไม่ต้องแกะเด็กอ๋อ เธอจะให้ปั๊มไปทั้งหมดหรือไง
ไม่
สามแผ่นครับ
สามสามแผ่นพ่อหนู
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือก็ถวายหลวงพ่อ
เอาให้ถวายหลวงพ่อ
อ๋ออ๋อโอเค ได้
หนูหายไอแล้วค่ะคราวที่แล้วที่บอกหลวงพ่อหนูยังไอเรื้อรัง
เหรอเป็นมากี่ปี
ค่ะ เป็นมาสามสี่ปีค่ะ
สามสี่ปีไอเนี่ยนะ
ค่ะ
เออ หมดเวรหมดกรรมแล้ว เมื่อก่อนหลวงพ่อเขียนฮูเลยนะเว้ย เคยเห็นหรือเปล่า
น้องไม่เคยเห็น
ยังมีหลงเหลืออยู่
ไม่ไหวนั่งเขียนทีละนานไม่ได้กิน อากงเอ๋ยเมตตาด้วย สิ่งมั่วตัวเราสิ่งมั่วตัวสิ่งมั่วตัว รุ่นนี้แรงนะเว้ยเขาบอก
รุ่นนี้แรง
รุ่นขัง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เดี๋ยวหลวงพ่อบอกว่าแรงเดี๋ยวออกข่าวเขามีคนไหม
คราวนี้แรงกว่าเดิมอีกประทับทั้งวันเลย
เดี๋ยวมีเครื่องสแตมป์ด้วย
โน่เครื่อง
ศพ สิ่งมั่วซั่วสิ่งมั่วซั่ว อ้าว อากงเมตตาด้วยเงินทองไหลมาเทมา
นี่ ขอ นี่
รอกันไปด้วย
อาการดีแล้ว ขอเพิ่ม
อะไรกัน
<laughs> แรงไงครับขอขึ้นแรงหน่อย
บอกแรงมันมาเลย
<laughs> บอกแรงมันมาเลย
อ้าวศักดิ์สิทธิ์มากเงินทองไหลมาเทมา
สาธุค่ะ
แข็งแรงมี
ค่ะ
บุญมีบารมีสาธุ โชคดีให้เธอมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองทั้งครอบครัวแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวย สติปัญญาแหลมคมเทวดาคุ้มครองให้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วย
สาธ
ไมุ่ได้
หลวงพ่อลูกขอแผ่นหนึ่งเจ้า
เอาด้วย
แรง
เผา
ลูกหายแล้วนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เผาทำน้ำมนต์ได้ค่ะ
ได้อันนี้ถ้าไป
ค่ะเผาเผาแล้วดื่มกินน้ำมนต์ได้หนูกินตั้งแต่เด็ก
เธออยู่ศาลเจ้าด้วยป่ะ
คะ
เธออยู่ศาลเจ้าด้วยป่ะ
ไม่ไม่อยู่แต่ว่าพ่อแม่พาไปศาลเจ้าบ่อย
ใช่
กินตั้งแต่เด็กเผาแบบเนี้ย
อันนี้
ใช่เมื่อก่อนหลวงพ่อก็เผาให้กินที่เจ็บป่วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนหลวงพ่อเขียนเนี่ย
สาธุค่ะหลวงพ่อ
โชคดีลูกเลย
ไปเคลือบแล้วติดหน้าบริษัท
อันนี้ไปแปะที่ร้านทำผมลูกค้ามันเข้าไม่หยุดเลยเว้ย
ก็ทำไมอ่ะ
ว่า
ไม่แดงอยู่นี่เดินไปนี่ก็ได้ เอาไปทำไม เอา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 แรงแรงแรงครับบินเลย แรงจริงเนี่ย
แรงมาก
พ่อเลิกขายเหล้าแล้วอันนี้ไปติดรับรอง
คือแล้วลูกค้าเขาเยอะ
ได้
ว่าปู่แอร์ยังบอกว่าปู่ขอหนูจะได้สำเร็จอย่าให้มันขาด
เนี่ยบอกพ่อเลิกขายเหล้า
อ้าวมั่งคั่งร่ำรวย
ไปถึงก็ไปเคลือบให้สามีติดหน้าร้านเลย คราวเนี้ยไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วรถเข้าไม่ยังหวาดไม่ไหว
แล้วนกตกเลยวัน
ก็ทำกิจการ <laughs> หรือกิจการอะไรผิด
ของพี่เหรอทัวร์เหรอ พาทัวร์เหรอติดหน้าเลยงั้นเหรอ
และ
แบบว่าเหมือนเหมือนแบบจิตใจหรือทำอะไรกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันเนี้ยเข้ามาก็แปลว่าเขาคงจิตเหมือนเป็นวิญญาณเหมือนรู้อ่ะ รู้ทุกอย่างรู้ว่าแบบตรงไหนยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็น
เก็บอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนอิโต้
แต่จริงๆเขาตั้งใจมานะวันเนี้ย